วันนี้นะครับเราจะมาตัดปลายไหลหน้ากากฟาโรห์กันนะครับ ต้นนี้เลย ซึ่งหน้าชัดใบงุ้มแล้วนะครับ โดยวิธีการตัดนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องผีใบนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาตัดปลายไหลหน้ากากฟาโรห์นะครับ ต้นนี้นะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับผมทำการล่อรากนะครับ โดยการนำกระถางนะครับ ฝังลงไปในดินนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาตัดดูกันนะครับ ว่ารากเขาเยอะขนาดไหน นี่นะครับ ขนาดยังไม่ตัดนะครับรากทะลุมาแล้ว ซึ่งต้นนี้นะครับผมจะไปตั้งแม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับราก ทะลุกระถางนะครับ ซึ่ง วิธีการล่อรากแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ไม้นะครับไม่ทรุดตัวนะครับเวลาเราย้ายกระถางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการย้ายกระถางเลยนะครับ ขั้นตอนการย้ายกระถางนะครับผมจะนำ ลงเข่งนี้นะครับ โดยจะทำการตั้งแม่อีกหนึ่งต้นนะครับ โดยขั้นแรกนะครับผมจะ นำดินใบก้ามปูหมักนะครับรองพื้นไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้ใบ ก้ามปูนะครับ ไม่ต้องหมักก็ได้นะครับแบบนี้นะครับผสมลงไป จากนั้นนะครับโรยด้วยสตาร์เกิลจีครับ โรยออสโมโคสนะครับ จากนั้นผสมมูลไส้เดือนนะครับ โดยผมใช้นะครับมูลไส้เดือนจากฟาร์มไส้เดือนนะครับบายผีใบ ซึ่งเป็นมูลไส้เดือนออร์แกนิกนะครับไม่ผสมดินเลย เราก็โรยลงไปเลยนะครับ คือผมจะทำอย่างนี้นะครับสองชั้นนะครับ จากนั้นนะครับเรานำ ต้นฟาโรนะครับมาวางไว้นะครับ แล้วนำดินนะครับมา ใส่รอบๆนะครับ เราก็จะได้รูแบบนี้นะครับ นี่ครับรูแบบนี้นะครับ เราก็จะนำต้นฟาโรห์นะครับ ใส่ไป นี่นะครับราก รากเขาก็จะเยอะนะครับ ต้นก็จะไม่โทรม เราก็ทำการวัดให้มันกึ่งกลางนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใส่ มูลไส้เดือนนะครับ ตามด้วยสตาร์เกิลจีนะครับ แล้วก็กลบด้วยดินใบก้ามปูครับ จากนั้นนะครับทำการรดน้ำให้ชุ่มนะครับ โดยการล่อรากแบบนี้นะครับ ก็ ต้นก็จะไม่ทรุดไม่โทรมนะครับ เขาจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับ รากก็สามารถหาอาหารต่อได้เลย ส่วนตัวนะครับ ผมจะชอบปลูก ใส่เข่งแบบนี้นะครับ จะทำให้เคลื่อนย้ายนะครับ สะดวก แล้วก็มีรูระบายน้ำได้ดีนะครับ สามารถนำกระมังมารองน้ำได้ หรือบางคนอาจจะเลี้ยงน้ำก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ชอบเลี้ยงแบบรองน้ำนะครับ จะทำให้ลำต้นเขาใหญ่นะครับ ฟอร์มเขาก็จะใหญ่นะครับ เท่านี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการตัดปลายไหลฟาโรห์นะครับ ย้ายลงกระถางนะครับ นี่นะครับ ปลายไหลเขาจะมีความชัดนะครับ ของเส้นกระดูกนะครับ ซึ่งในการบำรุงดูแลนะครับ ผมก็จะใช้ น้ำหมักนะครับ มูลไส้เดือน พ่นนะครับ ทุกสามวัน พร้อมกับใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ควบคู่กันไปนะครับ นี่นะครับ ต้นแม่ของเขานะครับ ใช้ระยะเวลาสามเดือนนะครับ ต้นแม่เขาก็ให้ลูกไปแล้วนะครับ ซึ่งตัดไปสองสามต้นแล้วนะครับ สามสี่ต้นแล้วนะครับที่ตัดไป อันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ให้ไหลมาแล้วนะครับห้าเส้น ต้นนี้ก็จะมาดูกันนะครับ ใช้ระยะเวลากี่เดือนนะครับ ถึงจะให้ลูกให้ไหล สำหรับวันนี้นะครับ ช่องผีใบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ